สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวน้องใหม่ พรประภัสสรการช่างครับ จากสุพรรณบุรี เอ๊รู้สึกว่าจะอยู่ เดิมบางนางบวชนะครับ สำหรับอู่นี้ อู่น้องใหม่ครับ ของดีสุพรรณบุรี อีกค่ายหนึ่งครับ ก็เป็นของสาวรักแล้วก็เสี่ยดมครับสาวรักดำซิ่ง ตอนนี้ไปเกี่ยวข้าวโพดอยู่โคราช ไปทั้งเสี่ยดมด้วยครับปล่อยให้มือขวาอยู่ อยู่กับป๋าชาติครับ แม่กะกะว่าจะ กะว่าจะมาจัดเสี่ยดมสักหน่อย หนีไปโคราชซะแล้ว บอกเป็นหยังครับพรประภัสสรการช่าง ตัวนี้ก็เป็นตู้ของพรประภัสสรการช่างนะครับส่วนช่วงล่างนั้นปากปากเพชรเจริญครับ โอ้ ฝุ่นพี่น้องฝุ่น อ่ะ คนขับใจเย็นดีครับ ใจเย็นดีมือขวาเสี่ยดม ช่วงล่างนะของสาวรักเอาไปใส่ ข้างบนนะของพร ตู้นี่พรประภัสสรการช่างครับ ปากเพชรเจริญ แม่ถือว่าลูกผสม แต่ว่าได้รถที่น่าใช้อีกอีกค่ายหนึ่ง ปากกว้างสามเมตรนะครับ เลทสามศูนย์สี่ อ่ะ ดูเหมือนมิลเลอร์ <laughs> แต่ผมดูเป็นมิลอ่าสามศูนย์สี่ก็ได้พี่น้องอ่ะ เลทสามศูนย์สี่ก็จะจะไม่ค่อยเงา ถ้าเงาก็จะเป็นมิลเลอร์ครับ มิลเลอร์จะแพงกว่าขึ้นขึ้นอยู่ความหนานะพี่น้อง หนาไม่หนา เออ อุ้มสองตันครึ่ง ค่าตัวอยู่ที่ล้านห้านะครับคันนี้ล้านห้าแสน ถือว่าได้รถที่ดีครับ ได้รถคุณภาพ ช่วงล่างใช้ ใช้เครื่องนะพี่น้องเครื่องนิกสัน หกสูบ turbo direct นะครับ injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ตกแต่งก็สองร้อยหกสิบตัวครับม้า มีม้าอยู่สองร้อยหกสิบตัว สิบสอง เอช ที เอ๊ะ เอช ที หรือ เอช ดี ไม่เป็นไรครับสิบสองอ่ะเครื่องสิบสองนะ มอเตอร์คายาบ้าครับ อ๋อ น้ำหนักประมาณเก้าตัน อ๋อ ดูกันนะ ไปแท็กแปดสิบเซนไหมนะ โรลเลอร์สิบเอ็ดลูกครับ ใจกินยี่สิบสอง คนขับนั้นก็ ขับดีครับนิ่มๆ ขับนิ่มๆครับ ข้าวอาจจะไม่หนาครับบางๆ ไปแท็กแปดสิบ โรลเลอร์สิบเอ็ดลูกครับปกติ โซ่น่าจะ เอ๊ะแท็กสี่สิบแปดแผ่นหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับอูเล็กๆเด็กเขาทำกัน อ่ะ เกี่ยวได้ดีครับ ผมดูผลงานการเกี่ยวเพราะว่า คนขับใจเย็นครับ ไม่ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ถ้ารีบร้อนไปอาจจะ ข้าวอาจจะร่วงหล่นนะครับ ก็ ตอนนี้ทำไปแล้ว สามร้อยกว่าไร่ครับ ได้ไร่ละหกร้อยเอาเอา ต้นไม้เด้อต้นไม้เด้อเอา ต้นไม้บางใหญ่เลยพี่น้องเฮ้ยบางนะ นี่ครับ เออ วันนี้จะให้เสี่ยดม ให้มือขวาตำตอหน่อย จะได้หากันทั้งประเทศนะพี่น้อง นี่ตำมาแล้วหลายรอบ <laughs> เออแกล้งเสี่ยดมหน่อยครับ วันนี้ไม่เจอนะ เจอเลยจะฉะสักหน่อย <laughs> แกก็ทำธุรกิจเกี่ยวข้าวโพดทำรถ ด้วยครับนะหลายอย่าง เป็นยูทูบเบอร์ด้วย เออ เอาสู้แนวพี่น้องเอาสู้แนวครับเสี่ยดมนี่ เสี่ยดมร้อยตอครับฉายาเขา ป่าชาติตั้งให้นะ เสี่ยดมร้อยตอ <laughs> ก็จะชนตอไปเรื่อยๆครับจนครบหนึ่งร้อย <laughs> บดซานบอกไปเนาะ เออ คนขับก็ย่อนขามา เอ๊ะผมเคยพูดนะว่าระบบ safety นะครับ ต้องมีเข็มขัดนิรภัยนะ ต้องมี belt ครับ ทุกค่ายที่ทำตู้นะครับ ทำตู้รถเกี่ยว ทำเบาะจะต้องมี belt ครับหรือว่า safe safety first safety belt นะครับมี belt belt ก็คือเข็มขัดเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปโหลดหรือว่าไป ไปเดนข้าวนะครับโหลดก็ได้อะนะครับเดี๋ยวโหลดข้าว ใส่รถดำหน่อย ไปดูเครื่องนิกสันหน่อย ว่าเป็นยังไง โอ้เป็นเครื่องเครื่องเก่านอกนะพี่น้องไม่ใช่เครื่องใหม่ รถเกี่ยวทุกค่าย จะใช้เครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ เก่าญี่ปุ่น หรือเครื่องเก่านอก อย่างฮีโน่ เจ โอ แปด ซี ครับนะ เจ โฟร์ เจ บัต เจ ไฟ เจ ซิก รุ่นห้ารุ่นหกนะครับก็ จากญี่ปุ่นโดยตรงเลย แต่ว่าญี่ปุ่นก็ เก่านอกก็แถวรังสิตนะพี่น้องปทุมไปเลือกเอาเยอะแยะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ต้นทุนต่ำ เราทุนน้อย เราก็อาจจะใช้ ถ้าเราเราสั่งนะสเปคอาจจะใช้เครื่องนิกสันอย่างเสี่ยดมก็ได้นะครับนะ เอ็ม ดี เก้า เอ็ม ดี เก้าสอง อ่า เอ็ม ดี เก้าสอง ถ้าใช้มิซูก็ หก เอ็ม หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับเป็นเครื่อง Direct นะครับแนะนำให้ Direct หกสูบ Direct ถ้ามิซูก็จะถูกลงมาอีกครับมีหลายราคา แต่ถ้าฮีโน่ก็จะแพงกว่าเพื่อนครับเพราะเป็นเครื่องนิยมยอดนิยมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเขาโหลดข้าวหรือว่าเดนข้าวหรือว่าถ่ายข้าวลงหกล้อดำนะครับ หกล้อดำก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อย พรประภัสสรการช่างครับ สนใจจัดเลยพี่น้องตู้แอร์นี่สองจุดสี่ล้านครับ ถ้าไม่มีแอร์ก็สองจุดสองช่วงล่างแมงป่อง แล้วก็เครื่องยอดฮิตสั่งได้กับสเปค ดูข้างหน้าบ้างครับ โอ้ <laughs> โอ้เล่นแตรเล่นแตร เอ๊ รถเขาก็สวยนะ นี่ครับ ขับขับนิ่มขับนิ่มอยู่อ้าว เบิร์ดละบ่ โอ้ยแป๊บเดียวครับได้ประมาณ อี น่าจะ ตัน ตันครึ่งครับ อ่ะ โอ้ปากกระบอกไฮดรอลิกค้ำปากนี่สองตัวครับ อ่ะ ข้อดีของเลสจะไม่ขึ้นสนิมนะพี่น้อง ใช้ไปสิบยี่สิบปีสามสิบปีก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าให้ไปโดนพวกน้ำกรดหรือว่า แต่เราเราเราปัดแต่งได้ครับนะ อ่ะ สนใจพรประภัสการช่างก็จัดไปพี่น้องสอบถามได้ ค่าตัวไม่แรง อ่ะขึ้นวิ่งใหม่ครับ เออ พี่น้องดูต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ โอ้ต้นไม้นี่ตะถ้าตายถ้าหักถ้าถ้าล้มลงมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเสี่ยดมนี่ บรรลัยยนต์นะครับ เสี่ยดมร้อยต่อให้จัดให้ เฮ้ยเฮ้ย นานี้จะมีตอไหมนี่ ไม่น่ามีครับ ส่วนใหญ่เป็นนาบุกเบิกใหม่แถวนี้ โอ้ข้าวนี่ข้าวมะลิ เอ๊ะ เออข้าวเม็ดน้อยวะนี่ แต่ไร่ละหกร้อยห้าสิบโอเคครับนะ ราคาดีมากครับ ลองดูครับ แถวแถวบ้านเสี่ยดมนี่ เฮ้ยตอไม้เยอะต้นไม้เยอะ เยอะจริงๆครับนี่ดูเอาครับนี่ อันอันเวลาเกี่ยวข้าวก็ต้องระมัดระวังครับ ต้องระมัดระวังเรื่องตอไม้ พรประภัสการช่าง พรประภัสสรการช่างโอ้ อาจจะจำยากยาวหน่อย ต้นไม้เยอะต้องระวังเรื่องตอ เจ้าของนาต้องรับผิดชอบ <laughs> เสี่ยดมว่าอย่างนั้นว่าซาน หน้าแห้งอยู่ ปากก็ซ่อมได้หมดเลยพี่น้อง เอานอนแล้วข้าวนอน ข้าวนอนนี่ฟางเยอะๆ เออ ฟางออกดีนะ ฝนก็จะตกนะนี่ พายุจะเข้าหรือเปล่า สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator ครับ จบด้วย พรประภัสสรครับ การช่าง จัดให้ เออ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ